สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็มาเจอกับครูน็อตในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้เนาะก็จะเป็นในเรื่องของทศนิยมนะครับ ทศนิยมนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนาะก็จะเป็นในเรื่องของการคูณทศนิยมด้วย 10 100 แล้วก็ 1,000 นั่นเองนะครับ 10 100 แล้วก็ 1,000 เป็นการคูณทศนิยมยังไงนะครับไปดูกันนะครับ ซึ่งครูจะเรียกเรื่องของการคูณจำนวนที่ลงท้ายด้วย 10 100 พันกับทศนิยมนะครับ ว่าวิธีการปรับจุดเนาะนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราคูณทศนิยมนะครับด้วย 10 นะครับ แสดงว่าเราสามารถเลื่อนจุดนะครับไปทางขวานะครับได้ 1 ตำแหน่งนะครับ แต่ถ้าเราคูณด้วย 100 นะครับสไลด์ผิดนะครับ คูณด้วย 100 นะครับ เราจะปรับทศนิยมไปทางขวานะครับได้ 2 ตำแหน่งนะครับ ถ้าเราคูณทศนิยมด้วย 1,000 นะครับ เราจะปรับทศนิยมหรือเลื่อนจุดไปทางขวานะครับได้ 3 ตำแหน่งครับ อันนี้ให้นักเรียนจำไว้ก่อน โอเคไหมครับ คูณด้วย 10 ปรับจุดได้ 1 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของจุดที่เราปัดเนี่ยให้เราดู0เป็นหลักก็ได้ครับ 10 คูณด้วย 10 มี 0 1 ตัวปัดได้ 1 ตำแหน่ง คูณด้วย 100 มี 0 2 ตัวปรับได้ 2 ตำแหน่ง คูณด้วย 1,000 มี 0 3 ตัว ปรับจุดได้ 3 ตำแหน่ง โอเคไหมครับนะครับ วิธีการทำอย่างนี้นั่นเองครับ ในตัวอย่างแรกนะครับ 4.53 คูณด้วย 10 นะครับ 4.53 คูณด้วย 10 นะครับ ปรับจุดยังไงนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าคูณ 10 นะครับ มี 0 1 ตัว ปรับจุดได้ 1 ตำแหน่งใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับจุดครับกระโดดมาเลยครับ จุดกระโดดมาจากหน้า 5 ไปเป็นหน้าเลขอะไรแทนครับ หน้าเลข 3 แทน เพราะฉะนั้นจุดไปอยู่หน้าเลข 3 แล้ว มันจึงกลายเป็นจำนวนอะไรครับ 45.3 นั่นเอง โอเคไหมครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับเป็น 7.48 คูณด้วย 100 นะครับ คูณด้วย 100 ครับนักเรียนมี 0 2 ตัว ปรับจุดได้ 2 ตำแหน่งนั่นเองนะครับแล้วก็กระโดดไปนะครับ 1 2 เห็นไหมครับ จุดไปอยู่หลังเลข 8 แทนนะครับ แสดงว่าจำนวนนี้กลายเป็น 748.0 หรือกลายเป็น 748 เฉยๆก็ได้ โอเคไหมครับ ต่อไปครับ 169.241 นะครับ คูณด้วย 1,000 นะครับ 1,000 ครับนักเรียนมี 0 กี่ตัวเอ่ย มี 0 3 ตัว ปรับจุดไปทางขวาได้ 3 ตำแหน่งนั่นเอง โอเคไหมครับ แล้วก็กระโดดกระดึ๊บไปเลยครับ 1 2 3 เลยนะครับ จุดกลายไปเป็นอยู่หลังเลข 1 แล้วนะครับ มันจึงกลายเป็นจำนวน 169,241.0 แล้วนั่นเองนะครับ นะครับ ไปดูแบบฝึกหัดนะครับในของสัปดาห์นี้นะครับ เห็นไหมครับจากในโจทย์ตัวอย่างนะครับ 1.206 คูณ 1,000 คูณด้วย 1,000 ครับมี0กี่ตัวเอ่ย0มี3ตัวแสดงว่าปรับจุดได้3ตำแหน่งเห็นไหมครับจุดจากหน้าเลข2ครับกระดึบไปกระดึบได้3ครั้งใช่ไหมครับกระดึบไปหน้าเลข0หน้าเลข6แล้วก็หน้าเลข0เห็นไหมครับจึงกลายเป็น จุดไปอยู่หลังเลข6แล้วใช่ไหมครับจึงกลายเป็นจำนวน 1,206.0 แล้วนั่นเองหรือ 1,206 นั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างสักหนึ่งข้อนะครับข้อที่2นะครับ 0.7 ครับคูณ 10 0.7 คูณ 10 นะครับ คูณ 10 มี0กี่ตัวลูกมี0 1ตัวปรับจุดได้กี่ตำแหน่งครับได้1ตำแหน่งนั่นเองครับจุดจากหน้าเลข7นะครับจึงกลายไปอยู่หลังเลข7แทนใช่ไหมครับข้างหน้าเหลือนะครับเหลือ07ก็เขียนไปเลยครับเหลือ7นั่นเอง 7.0 หรือคำตอบก็คืออะไรครับ7นั่นเองเพราะจุด0ไม่มีค่าเนาะนะครับ ตัวอย่างข้อต่อไปครับอย่างข้อ6ครับ 4.13 นะครับ คูณกับ10นะครับ คูณกับ10ครับมี0กี่ตัวเอ่ยมี0 1ตัวปรับจุดได้1ตำแหน่งโอเคไหมครับจุดครับจากหน้าเลข1ตรงนี้เนาะเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับกระดึบไปข้างหลังกระดึบไปทางขวาใช่ไหมครับไปทางขวาได้1ครั้งจึงจุดจึงจากหน้าเลข1กลายเป็นอยู่ตรงไหนแทนครับไปอยู่ตรงหน้าเลข3แทนแบบนี้เห็นไหมครับจึงกลายเป็นจำนวนอะไรครับ 41 41.3 นั่นเองโอเคไหมครับ ไม่ยากนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่8บ้างนะครับ 6.92 ครับคูณกับ100ครับนักเรียน 6.92 คูณกับ100มี0กี่ตัวครับมี0 2ตัวแสดงว่าปรับจุดไปทางขวามือได้2ตำแหน่งใช่ไหมครับแล้วก็เลื่อนไปเลยครับ1 2ตอนนี้จุดไปอยู่ตรงไหนนะครับไปอยู่ตรงหลังเลข2แทนใช่ไหมครับ ไปอยู่หลังเลข2แทนครับจึงกลายเป็นจำนวนอะไรนะครับ 692.0 หรือ 692 นั่นเอง โอเคไหมครับเรื่องนี้ไม่ได้ยากมากนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนนะครับจะทำกันได้นะครับ การบ้านในสัปดาห์นี้นะครับ นะครับในการบ้านนะครับในสัปดาห์นี้เนาะนะครับให้นักเรียนนะครับ อย่าลืมขีดเส้นข้างหน้าก่อนนะครับแล้วก็เขียนหัวกระดาษก่อนเนาะบรรทัดแรกนะครับว่าสัปดาห์ที่14นะครับแล้วบรรทัดต่อไปนะครับก็เขียนคำสั่งเนาะนะครับคำสั่งก็คือแถบสีเหลืองข้างบนเลยครับจงหาผลคูณต่อไปนี้โดยการเลื่อนจุดนะครับโดยการเลื่อนจุดนะครับหลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนทำข้อดังต่อไปนี้นะครับทำข้อดังต่อไปนี้นะครับลงสมุดนะครับข้อที่3นะครับข้อที่7นะครับข้อที่11ข้อที่ 7 และข้อที่ 18 ครับ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ เผื่อบางคนไม่ทันนะ เดี๋ยวจะไป stop วิดีโอเอานะครับ ข้อที่ 3 นะครับ โจทย์ 1.2 คูณ 10 ข้อที่ 7 นะครับ 5.47 คูณ 100 ข้อที่ 11 นะครับ 9.06 คูณ 100 ข้อที่ 17 21.793 คูณ 1,000 นะครับ และข้อที่ 18 นะครับ 24.908 คูณ 1,000 นะครับ ทั้งหมด 5 ข้อนะครับสำหรับทั้งหมด 5 ข้อ โดยวิธีการเลื่อนจุดนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ บ๊ายบายนะครับ